เอาไปดูค่ะ เพราะว่าสิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาเหมือนกันนะคะกับกับน้องๆที่เป็นผู้หญิงข้ามเพศ ก็เช่นเดียวกันนะ อย่างบางที่เนี่ยไม่รับคนที่ไม่รับคนที่พิการอย่างเงี้ย นะบางมหาลัยไม่รับบางคณะไม่รับอะไรอย่างเงี้ย
เขาอาจจะมีนโยบายอย่างนั้นเนาะอืมใช่
เออซึ่งถ้าหากว่าสมมุติว่านะสมมุติว่าถ้ามันไปเกี่ยวเนื่องกับการเรียนอ่าอย่างเช่นคนที่คนที่พิการนะคะอ่าอ่าอ่าแขนอาจจะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแขนใช้การไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยห้ามเรียนแพทย์เอออันนี้ make sense
อืม
เพราะว่าบางทีเป็นหมออาจจะต้องมีการใช้มือใช้อะไรอันนี้ make sense แต่บางทีเนี่ยการเลือกปฏิบัติโดยที่ไม่มีเหตุผลที่เหมาะสม
อืม
มันมันก็ดูไม่เหมาะสมนะอย่างเช่นอย่างเช่น
ใช่
ไม่ให้คนหูหนวกเป็นใบ้ไปเรียนในใน ภาคสาขาบางสาขาที่ที่เขาสามารถทำได้อ่ะ
ที่มันไม่ต้องอ่าใช่
อืมก็ก็เช่นเดียวกัน
เหมือนวัดที่ความสามารถดีกว่าอะไรอย่างนี้เนาะ
เออใช่ใช่อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่สังคมน่าน่าน่าจะได้ลองไตร่ตรองดู
แล้วมันเป็นสิ่งที่ปอนมองว่าน่าเสียดายยิ่งกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างแบบเนี่ยคนมีความสามารถอย่างเงี้ย
นะคะ เออ
ถ้าเขาได้ไปเรียนสาขาที่แบบเฮ้ยมันเกี่ยวกับข้องกับพัฒนาประเทศได้อย่างเงี้ย
เนาะ
มันก็เสียบุคลากรดีๆไปส่วนหนึ่งถูกไหมคะว่าเราไม่มีโอกาสเลือกเหมือนคนอื่นไงคะบางสาขาเราคนอื่นอาจจะเลือกได้ทุกอย่าง
นะใช่ไหม อืม
แต่บางคนเขาเราก็จะเลือกได้แค่บางอย่างอะไรเงี้ยมันก็น่าเสียดายตรงส่วนหนึ่งตรงนี้ไปเพราะจริงๆเราเนี่ยอวัยวะก็ครบสามสิบสองเนาะก็น่าจะทำงานได้อย่างเช่นคนอื่นทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่พี่พี่นกว่าเกินมาด้วยค่ะมีอวัยวะส่วนหนึ่งที่ผิดปกติไปนะคะ
ค่ะ อ๋อเออเออใช่ใช่ตอนเกิดใช่ดังนั้นใช่ต้องก็ต้องเปลี่ยนกันไปไงคะต้องเปลี่ยนกันไป
<laughs> นะคะ ก็ต้องเปลี่ยนกันไปนะคะแต่ว่าเอ่ออย่างน้อยๆน้องเบลโชคดีมากๆเลยนะคะที่ที่ธรรมศาสตร์มีเรียน
ค่ะ
ภาควิชาภาษารัสเซียซึ่งตัวเองก็สนใจแล้วก็ชอบด้วยนะคะ
ค่ะ
พอเอ็นเข้าไปได้เรียนแล้วเรียนยังไงล่ะทีนี้เรียนจนได้เกียรตินิยมเกรดเฉลี่ย ท้ายสุดเนี่ย สามจุดห้าแปด เลยเนี่ยหนูเรียนยังไงคะน้องเบล
ค่ะ คือเรื่องเรียนนี่หนูจะเรียนแบบว่าไม่ได้แบบ กางหนังสือออกมาท่องจำอย่างเดียว
เออเออ
หนูจะเรียนแบบ เหมือนก็ใส่ความสนุกใส่ความสุขไปในตัวมันไปด้วยอะค่ะ
อืมอืม
คือถ้าสมมติว่าเราเรียนหนักเรียนเหนื่อยตอนไหนแล้วก็พัก
ค่ะ
ไปไปทำอย่างอื่นบ้างดูทีวีเล่นเกมอะไรอย่างนี้บ้าง
อืมอืม
คือหนูจะเรียนบอกว่าไม่ไม่ให้เครียดมากเท่าไหร่อะค่ะถึงจะไปได้ดี
หนึ่ง เท่าที่พี่นกสังเกตจากน้องเบลเนี่ยนะคะน้องปอนสังเกตเนี่ยก็คือต้องมีเหมือนกับหลักในการทำงานนะคะอิทธิบาทสี่ใช่ไหมต้องมีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ข้อแรกฉันทะคือมีความชอบในงานการเรียนก็เหมือนกันนะพอชอบแล้ว มันก็จะไปได้ดี
ใช่
ใช่ไหมพอพอเริ่มต้นอย่างที่เราเราถามน้องเบลอะว่าทำไมถึงเลือกเลือกเพราะชอบ
ค่ะ
พอชอบแล้วเนี่ยเวลาเรียนก็มีความสุข ถูกไหมคะอันนี้ก็เป็นทริคให้กับน้องๆหลายๆคนที่ที่กำลัง ตัดสินใจที่จะไปเรียนต่ออะไรดีใช่ไหมคะ
สิ่งควรจะเรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบและสนใจจะดีที่สุดค่ะ
อ่าอ่าค่ะ
แล้วแล้วเราก็ จะทำได้ดีในสิ่งที่เราชอบ
อืม ค่ะแล้วแล้วที่บ้านนะคะพอเราบอกว่าเราเราไปปรึกษาไหมคะว่าเราจะเรียนวิชาภาษารัสเซียอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็ปรึกษานะคะคือตอนแรกอย่างตอนที่หนูจบตอนมปลายหนูจบสายวิทย์คณิตมา
อืมค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ มันก็อาจจะไปเรียนในทางด้านวิทย์วิทย์อะไรได้ใช่ไหมคะแต่ว่า
ค่ะค่ะ
คือหนูเหมือนค้นพบตัวเองอะค่ะช่วงนั้นว่าตัวเองไม่ได้ชอบด้านนี้
อืม ค่ะ อืม
ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนจากสายวิทย์กลายเป็นสายศิลป์ทันทีเลย
อ่าคือคือตอนมปลายหนูก็เรียนตามตามระบบที่เขามีให้เรียนภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์ชีววิทยาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีเคมีฟิสิกส์ก็เรียนมา
ใช่ค่ะ เคมีฟิสิกส์ ซึ่งก็เป็นวิชาที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ไม่ค่อยชอบแต่แต่ก็เรียนให้มีพื้นฐานมา
<laughs> ใช่ค่ะ
พอเราได้ตรวจสอบตัวเองแล้วว่าเราชอบทางนี้เราก็เลยไปทางภาษารัสเซียแล้วที่บ้านว่ายังไงคะที่บ้าน
ใช่ค่ะ ที่บ้านก็สนับสนุนค่ะ
สนับสนุนเลย
สนับสนุนคือเขาก็
เขาไม่แปลกใจเหรอ
ก็อาจจะแปลกนิดๆว่าเออทำไมไม่ไปเรียนแพทย์ไปเรียนเภสัชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเพราะตัวเองก็เรียนวิทยาศาสตร์มาใช่ไหมเออ
ก็ ใช่ค่ะก็ คือก็พยายามอธิบายให้เขาเข้าใจว่าเออเราไปทางด้านนั้นไม่ได้เราไม่ได้ชอบ
อืม
เราคือทางที่บ้านก็เลยเข้าใจแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ห้ามปรามอะไร
ค่ะเพราะเพราะอันนี้พี่นกถามแทนผู้ใหญ่แล้วก็พ่อแม่หลายๆคนนะนะคะที่ที่คิดว่าเออถ้าเราเรียนอะไรที่ที่กว้างๆไว้ก่อนการหางานน่าจะง่ายกว่าใช่ไหมอย่างเช่นเรียนหมอเรียนวิศวะอะไรอย่างเงี้ยหรือเรียนบัญชีเรียน
ค่ะ
marketing อะไรอย่างเงี้ยเรียนแบบกว้างๆเดี๋ยวเราไปหางานอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อเอ่อภาษารัสเซียเนี่ยเอ๊ะงานมันจะน้อยกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เราก็มองในมุมกลับใช่ไหมว่า
ค่ะ
มีคนเรียนน้อยเราก็น่าจะเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างนี้ปะ
ใช่ค่ะอย่างเช่นแบบว่าภาษาที่คนส่วนใหญ่รู้ก็เช่นแบบภาษาอังกฤษ
อ่าค่ะ
ภาษาฝรั่งเศส
อืม
ภาษาจีนญี่ปุ่น
หนูหนูหนูรู้ไหมอย่างอังกฤษเนี่ยต้องต้องเรียนอยู่แล้วหรือเปล่าต้องเรียนอยู่แล้ว
เรียนครับ เป็นวิชาโทด้วยค่ะ
เอาเป็นวิชาโทค่ะก็ต้องเรียนอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็หนูคิดว่าคือถ้าสมมติว่าคนรู้เยอะๆเนี่ยมันก็จะแบบการแข่งขันสูง
อืมอืม
แล้วก็ สมมติเวลาเราออกไปหางานอย่างเงี้ยมันก็มีคนมากมายที่แบบรู้ภาษานี้เช่นภาษาจีนอย่างเงี้ยคนเขาก็อยากเรียนกัน
อ่า ค่ะ
ค่ะพอไปถึงก็เราจะต้องทำให้ได้สูงที่สุดถึงจะแบบชนะคนอื่นอะไรมันหนูก็ไม่ค่อยชอบเรื่องกดดันเรื่องแข่งขันเท่าไหร่
อ่าฮะ ค่ะ เออเออเออค่ะเราก็เลยเรียนอะไรที่ specific ไปเลย
ที่แปลกใหม่ไปเลย
ที่แปลกไปเลยนะคะ
ก็คล้ายๆพี่นะครับบรรณารักษ์เนี่ยแหละ
ค่ะ
บรรณารักษ์เออ
ดูสิเนี่ยไม่ค่อยจะมีคนเรียนด้วยแล้วก็ไม่ค่อยจะมีใครอยากจะเป็นกันด้วย
เออแต่คุณผู้ชมค่ะเท่าที่น้องได้สัมผัสน้องๆทั้งสองเนี่ยนะคะอย่างน้องปอนเนี่ยก็ก็รู้จักกันมาเป็นเวลานานเนี่ยนะคะตอนแรกก็ยังเซอร์ไพรส์อยู่นะว่า เฮ้ยเรียนบรรณารักษ์เหรอในจินตนาการของเราเราก็คิดว่าบรรณารักษ์ที่เราอยู่ตอนประถมอะค่ะนกอยู่ประถมนกก็ไปเข้าห้องสมุดก็จะมีบรรณารักษ์ใส่แว่นตาหนาเตอะอะไรอย่างเงี้ยแบบตายเธอเรียนทำไมอะบรรณารักษ์
มันเปลี่ยนไปแล้วค่ะเปลี่ยนไปแล้วใช่
เออมันเปลี่ยนไปแล้วบรรณารักษ์เป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวถามถามถามปอนนิดนึงบรรณารักษ์เป็นยังไงที่เรียน
บรรณารักษ์เดี๋ยวนี้ต้องต้องไม่เพียงแค่อยู่ในห้องสมุดต้องสามารถจะหาข้อมูลได้ทั่วโลกเลยตอนเนี้ยต้องสามารถจะจัดการกับทรัพยากรเขาเรียกว่าทรัพยากรสารนิเทศทุกอย่างได้หมดทุกประเภท
อ่า ว้ายถ้าพูดถึงว่าทรัพยากรสารนิเทศนี่มันเกี่ยวกับเรื่องของอินเทอร์เน็ตด้วยอะไรด้วยนะ
ใช่ค่ะต้องเกี่ยวข้องเพราะเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตมันเข้ามาแล้วใช่ไหมครับเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้บรรณารักษ์จะมีการเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนแนวในการที่จะให้บริการคนในห้องสมุดมากขึ้นคือทำยังไงก็ได้ให้ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยจัดเป็นระเบียบเป็นระบบทั้งในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ทั้งในที่เป็นเทคเป็นข้อมูลที่เป็นหนังสือด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องสามารถหาข้อมูลมาให้กับเอ่อผู้บริผู้ใช้บริการให้ได้อะไรเงี้ยทุกรูปแบบอืมนั่นคือสิ่งที่บรรณารักษ์ต้องทำ
ค่ะ อ่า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  อ๋อค่ะ
ในสมัยนี้คือสมัยก่อนจะเป็นแบบอ่ะแค่
ค่ะ อยู่ในห้องสมุดจัดเรียงสมุดยังไงยืนยังไงทำยังไง
มาเออยืมหนังสือยืมตอกบัตรยืมกันเขียนกันยืมกันเดี๋ยวนี้มันเดี๋ยวนี้มันจะเปลี่ยนไปตามเขาเรียกว่าตามสมัยด้วย
เออ โอ้พี่นกว่างานใหญ่เลยนะเพราะถ้าเกี่ยวข้องอะไรกับอินเทอร์เน็ตได้หรืออะไรที่มัน worldwide ระดับโลกนี่มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่เด็กๆเลยอ่ะ
มันจะเป็นเหมือน ค่ะมันจะเป็นเหมือนกับเก่งในแง่แบบกว้างๆแต่ไม่สามารถจะเจาะลึกได้มากคือเป็นคนที่รู้กว้างๆแต่ไม่รู้ลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ค่ะ เป็นการจัดระบบข้อมูลหรืออะไรต่างๆแต่ยังไงก็ตามเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะนกก็ยังมีความรู้สึกว่า
อาจัดระบบข้อมูลอะไรอย่างนี้
มีคำถามอยู่ในใจที่ยังตอบไม่ได้ต้องถามน้องทั้งคู่อะค่ะว่าหนึ่งโอเคภาษารัสเซียเป็นภาษาที่ที่ไม่ค่อยมีใครเรียนตลาดต้องการมากแต่ตลาดที่ว่านี่คือคือใครแล้วอย่างบรรณารักษศาสตร์เนี่ยโอเคไม่ค่อยมีใครเรียนตลาดต้องการแต่ตลาดคือใครถามเรื่องของภาษารัสเซียก่อนดีกว่าตลาดเป็นใครคะคนที่ต้องการที่จะใช้
ค่ะ คือ ตลาดอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยอย่างแรกก็คือการท่องเที่ยวค่ะ
อ่าค่ะค่ะ
ซึ่งแต่ละปีแต่ละปีมาเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวที่มาจากรัสเซียหรือว่าประเทศที่ใช้ภาษารัสเซียเดินทางเข้ามา
เออ
ท่องเที่ยวในประเทศไทยเยอะมาก
โอ้คนประเทศรัสเซียเขาก็ใหญ่เนาะคนก็เยอะใช่ไหมเขาก็
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีประเทศแยกย่อยที่แตกออกมาจากสหภาพโซเวียตอะค่ะ
ที่ใช้ภาษารัสเซีย อ๋อที่เขาก็ใช้ภาษารัสเซียด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะเช่นยูเครนเบลารุส
อ๋อ
คาซัคสถานอะไรทุกอย่าง
อ๋อเขาก็ใช้ภาษารัสเซียด้วยเหมือนกัน
เยอะเหมือนกัน ใช่ค่ะจอร์เจียเยอะ
อู้แสดงว่าภาษารัสเซียก็เป็นเป็นภาษาที่ที่ใหญ่พอๆกับภาษาจีนเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะภาษารัสเซียก็จัดเป็นภาษาหนึ่งที่ถูกจัดในภาษาราชการของสหประชาชาติเหมือนกันค่ะ
อ๋อค่ะโอ้พี่ต้องว่าหนึ่งในห้าเลยไหมล่ะที่เป็นภาษาที่ที่มีจำนวนประชากรเยอะเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วอย่างอ่ะถ้าจบมาแล้วเอาเอาให้ให้น้องเบลอธิบายง่ายๆดีกว่าว่า สถานที่ทำงานที่ไหนบ้างที่เขาต้องการ
คือโดยส่วนใหญ่นะคะจะมีตามสถานที่ท่องเที่ยวเด่นๆในประเทศไทยก็มีภูเก็ต
ค่ะ
พัทยาหรือว่าตามเกาะสมุยเกาะช้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลย
ส่วนใหญ่เกี่ยวกับทะเล
อื
อ๋อคือเขาเขา
เพราะว่า
ม
อ๋อเขาเป็นประเทศ
เพราะว่าประเทศไทยจะแบบโด่งดังในเรื่องทะเล
อืมอืม
มาก
และอย่าง
ทะเล
ค่ะ
รัสเซียเขาเมืองเมืองหนาวด้วยเนาะ
สวยงามมาก
อือฮึ
ใช่ค่ะ
อาจจะคนเขาเมืองเขาไม่ค่อยมีทะเลหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เขาก็อาจจะหนีหนาวมามาเที่ยว
อือฮึ
เออ
อืมอืม
แล้วก็ประเทศไทยก็ถือว่า ราคาก็ถูกกว่ากว่าไปท่องเที่ยวประเทศอื่น
ค่ะ อืมอืม
แล้วก็สวยงามมากค่ะ
ค่ะก็จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับท่องเที่ยว
ค่ะ
นอกจากธุรกิจท่องเที่ยวก็จะเป็นพวกเอ่ออยู่สถานทูตอย่างนี้ไหมหรือว่าอยู่ในสถาบันอ่าแปลภาษาหรืออะไรเกี่ยวข้องกับภาษาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีหลายมหาวิทยาลัยหรือว่ามัธยมหลายมัธยมเหมือนกันที่สนใจจะเปิด ด้านภาษารัสเซีย บรรจุอยู่ในเหมือนมปลายอะค่ะก็เป็นเป็นสายศิลป์รัสเซียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะค่ะ อ๋อเหรอคะโอ้สมัย
มีหลายโรงเรียนเหมือนกัน
สมัยพี่นกเนี่ยสมัยพี่นกนี่ดังๆเลยฝรั่งเศส
ใช่ค่ะ
อืมเดี๋ยวนี้เริ่มดาวลงเดี๋ยวนี้เริ่มดาวลงเนาะ
อ่าศิลป์ฝรั่งเศส ตอนนี้ฝรั่งเศสเอ่อกำมงตะเลวูเนี่ยเยอะแล้วใช่ไหมคนเขาเป็นกันเยอะแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวนี้จะมีจีนจีน
เออ
มีจีนมีเยอรมันญี่ปุ่น
มาแรงเกา เยอรมันเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็รัสเซียอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ๋อ